สวัสดีครับ ช่วงเศรษฐการ สถานการณ์โควิดนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ ก็ เราจะเตรียมใบงานไว้หน้าห้องนะครับ ให้ผู้ปกครองเข้ามาที่หน้าห้องแล้วมารับได้เลยมาส่งนะครับ ลงชื่อนะครับ ผู้ปกครองคนไหนมาก็ลงชื่อรับแบบฝึกหัดวันไหนนะครับ ลงชื่อรับหนังสือ รับสมุด นะครับ รับใบงานนะครับ แล้วก็แจกนมด้วยครับทำแพ็คไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ผู้ปกครองใส่ชื่อเรียบร้อยเลย นะครับ แต่ละคนผู้ปกครองก็มารับนะครับ มารับนมนะครับ รับนมรับใบงานนะครับ ที่หน้าห้องนะครับ ที่หน้าห้องนะครับ อันนี้ป 2/4 นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์คุณครูก็มาแพ็คนมมาเตรียมสื่อเตรียมใบงานนะครับ เพื่อให้ลูกๆของเรามารับนะครับ ลูกๆคุณผู้ปกครองมารับนะครับ ก็เว้นระยะเวลามารับนะครับ ไม่ต้องมารับพร้อมกันนะครับ ไม่ต้องมารับพร้อมกันนะครับ โอเค ช่วงการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดนะครับ นะทุกห้องก็จะทำแบบนี้นะครับ นะห้องแต่ละห้องก็จะทำแบบนี้นะครับ นะ ก็แจ้งท่านผู้ปกครองนะครับ